สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำไทย เอ้ยตำไทยของเราอาจถูกแล้วนะคะ ทุกคน เป็นสูตร อ่า สูตรนี้นะคะ เข้าทุกงวดเลยค่ะ ทุกคนเอาไปเทียบกันดูนะคะ ลองเอาไปดูนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันเข้าทุกงวดจริงๆนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เราก็ดูไปเป็นแนวทางนะ ดีกว่าคำทางมั่วๆนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แอดก็ใช้มาตลอดนะคะ แต่ว่าเพิ่งแบ่งปัน เอฟ ซี มา สองสาม งวดหรือเปล่านะคะ สองงวดแล้วเนาะเออ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ สูตรนี้นะคะ มันเข้าทุกงวดจริงๆนะคะ ที่ถูกหวยบ่อยนะคะ ก็เราเอาสถิติเก่านะคะ สูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะ ง่ายมากเลยคือเอาผลปีที่ผ่านมานะคะ มาจับวินนะคะ แล้วเราก็มาหาคัดเอาเลือกเอานะคะ เอาตัวที่ชนในนี้ให้มากที่สุดนะคะ ตัวที่ชนในนี้ให้มากที่สุด แต่บางครั้งบางคราเลือกพิษวสัน เอฟ ซี ว่านะคะ ส่วนมากจับตามองนะคะ จับตามองตัวนี้ค่ะ นี่นะคะห้าเก้าสาม เอ่อ สี่สองนะคะ ห้าเก้าสามสี่สองเนาะ นี่นะคะ ห้าเก้าสามสี่สองนะคะ แอดก็วงกลมให้อยู่นะคะ ว่าตัวไหนที่น่าจะมานะคะ ตัวไหนที่น่าจะมา ตัวไหนที่น่าลุ้นนะคะ แอดก็วงกลมให้อยู่นะคะ ทุกคน มันก็มาเข้าตัววงที่แอดวงกลมหมดเลยนะคะ บนล่างเนาะ สูตรนี้นะคะ ก็คือเอาผลหวยปีหกเจ็ดนะคะ ปีหกเจ็ดนะคะ เอาผลหวยปีหกเจ็ดใช่ไหมคะมานะคะ เอามาปุ๊บนะคะ เอามาปุ๊บเรามาจับวินกัน แล้วก็แยกตัวเด่นออกมานะคะ ถูกสามตัวเลยเห็นไหมเนี่ย แยกตัวเด่นออกมานะคะ ทำให้มันเป็นตัววินนะคะ แล้วเรานะคะ จับสังเกตชุดนี้มากที่สุดนะคะ ชุดนี้ค่ะทุกคนนี่ชุดนี้นะคะ ห้าเก้าสามสี่สองนะคะ จับตามองชุดนี้ให้มากที่สุดนะคะ คือ ห้าเก้าสามสี่สอง เห็นไหมคะ มันมา ห้าสอง นะคะ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ โอ้โห ถ้ามา สามสอง นี่เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้า สามสอง นี่แอดแห้งได้นักกว่าเก่าเลยค่ะ นั่นแหละค่ะที่แบบว่าว่าเลขมันมันจะไม่ค่อยมีหก เพราะว่ามันก็ไม่มีหกจริงๆนะคะ เก้าก็มีแค่ตัวเดียวเป็นสามที่มาเยอะเนาะ เป็นสามเป็นห้านะคะ เพราะว่าห้ามันมาเยอะปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ไม่หวงสูตรเลยนะคะ โอ้ยสูตรนี้ถ้าใครจับสังเกตดีๆก็จะเห็นเหมือนแอดนะคะ เออแอดเป็นคนที่ชอบสังเกตเลขนะคะ ก็เลยจะเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี ก็แบ่งปันได้หลายงวดแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ก็ใส่ใจหรือเปล่าเนาะ <laughs> แต่ก็อย่างว่าเรามันมีหลายสูตรหลายตัวนะคะ ตัวที่ เอฟ ซี ไปนะคะ บางครั้งบางคราก็สวยนะคะ สวยงามพระรามแปดนี่แอดติ๊กไว้แล้ว แอดเล่งไว้หมดแล้วค่ะม่วนนี่เนาะตัวไหนนะคะ แล้วมันมาออกเออลาวพัฒนาด้วยเนาะห้าสองนะคะ แต่ศูนย์สองนี่อู้เถอะนาสิมาสองสามให้แอดเนี่ยเนาะ อู้เถอะมาสองสามแอดคือสีได้หลายคักอะสิบบาท <laughs> อ้ายถือห้าบาทคุยค่ะว่าติโอ้ถือค่ะเลขเลขปฏิทินก็แตกสามตัวไม่น่าเชื่อเลยนะคะโอ้มันก็มาหลายๆทางนะคะ ทุกคนแอดก็ยังแอดมากคักอันอันหวยสัญจรแต่ว่ามันก็บ่ฮู้สิไปตัวใดแน่นะคะเนาะ เราก็บอกไม่ถูกนะคะ ว่าจะไปตัวไหนบ้างนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ที่เราชอบ มาฝันเห็นรถพอดีนะคะ ทุกคนเราก็จับตามองตัวนี้เนาะทุกคนเนาะเอามาดูกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแอดก็ไปหาข้อมูลมาเรียบร้อยนะคะ สูตรนี้มันเข้าทุกงวดจริง ๆนะคะ ไปหาข้อมูลมาให้ เอฟ ซี เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เอามาปล่อยให้ เอฟ ซี บ่ต้องไปหาเองแอดหาให้แล้วค่ะทำวินให้แล้วเรียบร้อย บางครั้งแม่ๆนะคะทำไม่เป็นวินอีหยังไรอีหลาว่าสันแม่เฮ็ดบ่เป็นว่าสันป้าเฮ็ดบ่เป็นเนาะ อีหยังคือวินว่าสันอุ้ยห้าสี่สองฉบับนี้เกือบแตกสามตัวนะคะ อันโอ้ดีนะ เอฟ ซี ถามเมื่อวานนะคะแอดเกือบเป๊มันเข้าป่าละค่ะนี่นะคะนี่นะคะ โอ้ฉบับที่สองก็เนี่ยฉบับนี้ถูกบ่อยนะคะ ฉบับที่สองเนี่ยห้าสามสองเลยนะคะนี่ห้าสามสองสามตัวเลยนะคะห้าสามสองจึ้งมากเลยนะคะ อันนี้ก็ห้าสี่สองนะคะ ทุกคนห่วยงวดหน้าตัวใดแอดโอ้ยจังเบิงเหรอเว้ย เบิงที่ละอันเนาะเดี๋ยวหาให้เบิง ว้ายจึงมากแอดก็ว่าแล้วทำไมปฏิทินมันเลขมันไม่ขึ้นสูงนะคะ โอ้ยเอาเดี๋ยวทำตารางให้ดูนะคะ ทุกคนโอ้ยเฮ็ดอันนี้ซะก่อนค่ะ ไปเล่าพัฒนาซะก่อน เอานี่นะคะ ของปีหกเจ็ดปีหกเจ็ดนะคะ ปีหกเจ็ดเนาะนี่นะคะ ของวันที่สิบหกนะคะ สูตรนี้เข้าทุกงวดจริง ๆนะคะ ทุกคนของวันที่สิบหกนะคะเอ่อมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ บนออกนะคะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ค่ะทุกคนห้ายังอยู่นะคะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่เพราะห้ามาเยอะนะคะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่นะคะ ทุกคนเอาเขาคือบอกวิ่ง นี่นะคะห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ล่างออกสามหนึ่งนะคะล่างออกสามหนึ่งใช่ไหมคะล่างออกสามหนึ่งค่ะทุกคนนี่นะคะล่างออกสามหนึ่งเนาะเราจับตามองเลยนะคะ เด่นที่ต้องมาแน่ๆล่ะค่ะห้าศูนย์สี่นี่ห้าศูนย์สี่แต่ว่าสี่มันไม่ค่อยมาเนาะห้าศูนย์สี่นะคะเอาตัวมันสีออกก่อนจะไปเห็ดตัวดับ <laughs> นี่นะคะแล้วก็เอามาเลยค่ะมาทำเป็นตัวเด่นนะคะแอดก็ดึงออกมาทำเป็นตัวเด่นห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่สามนะคะห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่สามถ้ามาในวินนี้เรียบร้อยเลยค่ะสายวินนะคะจับตามองเลยค่ะสูตรนี้นะคะห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่สามนะคะห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่สามคัดแยกออกมาแล้วนะคะจับวินเลยค่ะเราจับวินนะคะจับตามองตรงนี้นะคะจับตามองตรงนี้นะคะนี่ ไม่มันก็มีโอกาสมาทุกตัวนะคะแต่ว่าให้จับตามองคู่นี้นะคะ จับตามองคู่นี้เนาะเอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันนะคะจับวินแล้วได้ตัวไหนนะคะ ได้ห้าหนึ่งห้าห้า ห้าหนึ่งห้าแปดนะคะห้าห้าห้าศูนย์ห้าสี่ห้าสามหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสามนะคะแปดศูนย์แปดสี่แปดสามศูนย์สี่ศูนย์สามนะคะสี่สามแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะเราก็เอาตัวที่มันออกอุปีก่อนก่อนนะคะก็คือสี่ศูนย์สี่แล้วก็สามหนึ่งนะคะศูนย์สี่สามหนึ่งนี่แอดก็ติ๊กให้แล้วนะคะศูนย์สี่กับสามหนึ่งนี่คือเป็นตัวไอ้นี่นะคะศูนย์สี่สามหนึ่งเนาะทุกคนนี่นะคะก็เป็นตัวเน้นไปแล้วนะคะเป็นตัวเน้นไปนะคะที่เหลือนะคะก็เป็นห้าสามห้าหนึ่งนะคะห้าสามห้าหนึ่งศูนย์ สามศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์สามศูนย์หนึ่งนะคะนี่วงกลมให้แล้วนะคะสี่สามสี่หนึ่งนะคะอะไรที่คิดว่าจะมานะคะแอดก็วงกลมให้แล้วนะคะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะอยู่ในที่แอดวงกลมนะคะแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นก็เป็นพวกนี้นะคะที่แอดจับให้หนึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งมันมีหนึ่งมันมีสองตัวนะคะโอกาสที่จะเป็นหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะห้าห้านะคะก็นี่ไงโอกาสที่มันจะเป็นห้าห้าตัวไหนที่มีสองตัวนะคะเราจะจับให้มันเบิ้ลทันทีนะคะจับให้มันเบิ้ลทันทีอาจจับตามองนะคะสายวินนะคะนี่ห้าหนึ่งแปดศูนย์สี่สามนะคะไปเจอที่ไหนก็ติดไว้นะคะไปเจอที่ไหนก็ติดไว้ลองดูค่ะทุกคนงวดหน้านะคะไม่มีหกมีเก้าค่ะงวดหน้าเลขไม่มีหกมีเก้าแต่อาจจะไม่ได้เข้าบนล่างเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะอาจจะเข้าบนหรือล่างหรือว่าอาจจะมาแค่ตัวเด่นแต่แอดยังไม่เคยเห็นมันมาตัวเด่นเลยนะคะเพราะว่าแอดดักไว้ตลอดนะคะดักไว้ตลอดแล้วมันก็จะเข้า ไม่บนก็ล่างค่ะสูตรนี้บนล่างนะคะบนล่างไปกลับนะคะสูตรนี้บนล่างไปกลับเนาะเขียนให้แม่ๆนะ บางท่านก็ไม่รู้นะคะสูตรนี้นะคะก็คือทุกคนลองย้อนหลังและทำดูนะคะถ้ามีหกกับเก้าเรากลับหัวแปลงทันทีเลยนะคะเราเอ้าทำไมบางงวดไม่มีเก้าไม่มีหกแต่ว่ามันมีเก้าอย่างเงี้ยทำไมแอดถึงบอกว่าเข้าทุกงวดเราแปลงเอาค่ะเรากลับหัวเอานะคะ เราเรากลับหัวเอานะคะเราดัดแปลงเลขเอานะคะแล้วเราเราก็ไปหาตัวดงตัวเด่นเรานะคะตัวเด่นเรานะคะมาคัดเอานะคะมาคัดเอาอย่างเช่นล่างแอดมีอะไรบ้างนะคะมีอะไรบ้างแล้วก็มาคัดเอานี่นะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะนี่ได้แบบนี้นะคะงวดนี้อ่ะลองดูนะคะลองดูว่ามันจะมาไหมแต่แอดรู้สึกถูกชะตาหนึ่งศูนย์จังเลยนะคะอยู่ดีๆรู้สึกถูกชะตาหนึ่งศูนย์เนาะ งวดหน้านะคะก็ออกปกติใช่ไหมแม่สัญจรนะคะวันที่สิบมันออกห้าหนึ่งแปดห้าศูนย์สี่นะคะแล้วก็สามหนึ่งนะคะโอกาสที่จะเป็นศูนย์สี่ สี่มาแล้วเรามั่งค่ะสี่อาจจะมางวดนี้ก็ได้นะคะอาจจะมางวดวันที่สิบหกก็ได้นะคะเอาเอาไปดูกันนะคะใครพลาดสูตรนี้นี่พลาดช็อตเด็ดเลยนะคะไม่หวงนะคะสูตรนี้ไม่หวงนะคะไม่มีอะไรหวงค่ะทุกคนบนกับล่างเอาวินกันค่ะจับวินทุกตัวนะคะจับวินทุกตัวแล้วเราก็จะได้เป็นผลนี้ออกมานะคะเข้าทุกงวดจริงๆแต่ว่ามันมีหลายตัวเราต้องสังเกตเอาค่ะแล้วก็คัดเอานะคะมันจะทำเป็นตัวเดียวไม่ได้ที่เหลือเราก็ไปคัดเอาเองเพราะเราคัดออกมาแล้วนะคะเอาที่เหลือเราก็รอดูค่ะว่าเราจะมันชนกับสูตรไหนถูกชะตาสูตรไหนโอ้ยถ้าสามสองมานี่อีสอยคือสิรวย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ